กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าค่ะคุณผู้ชมมาติดตามประเด็นเรื่องของสถานีพีซทีวีกันบ้างนะคะอย่างที่ทราบกันว่าเราได้กลับคืนจอแก้วหรือว่าหน้าจอโทรทัศน์ณขณะนี้เนื่องมาจากคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของศาลปกครองแต่ล่าสุดนะคะกสทเนี่ยก็ได้มีการที่เอาผิดรายการเพิ่มแล้วก็อุทธรณ์นะในการขอยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวดังกล่าวค่ะ
ค่ะ โดยนายสมบัติลีลาพตะนะคะ รักษาการรองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช ได้เปิดเผยค่ะว่าที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง และกิจการโทรทัศน์หรือกสท เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ได้มีการพิจารณาเนื้อหาการออกอากาศรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยที่ดำเนินรายการโดยอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา และรายการเข้าใจตรงกันนะ ที่จัดรายการโดยคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ ออกอากาศวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของสถานีโทรทัศน์ช่องพีซทีวี โดยคณะกรรมการกสทมีมติค่ะว่า มีการนำเสนอเนื้อหาขัดต่อประกาศคสช.ที่ว่าด้วยเรื่องการห้ามออกอากาศเนื้อหาลักษณะการให้ข้อมูลข่าวสารที่ส่อให้เกิดความสับสน ยั่วยุ ปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้ง หรือสร้างให้เกิดความแตกแยกในราชอาณาจักร ซึ่งทางสถานีโทรทัศน์ช่องพีซทีวีได้ลงนามบันทึกข้อตกลงว่าจะดำเนินการตามประกาศคสช.ฉบับดังกล่าวกับคสช.แล้ว นายสมบัติกล่าวด้วยนะคะว่ากสทช.จะทำหนังสือไปยังศาลปกครองกลาง และศาลปกครองสูงสุดเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงต่อศาลปกครอง พร้อมยื่นคำร้องขอให้ยกเลิกคำสั่งคุ้มครองดังกล่าว ที่ประชุมกสท.ค่ะ ได้พิจารณาเรื่องร้องเรียน กรณีรายการคุยมันทันข่าว ออกอากาศทางรายการช่องรายการ News One หรือช่อง เอ เอส ที วี เดิมนะคะ ที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมตามประกาศคสช.เช่นกัน คณะกรรมการกสท.จึงมีมติให้มีคำสั่งทางปกครอง แจ้งเตือนช่องทีวีดังกล่าวหากพบว่ามีการทำความผิดซ้ำอีก จะเพิ่มมาตรการลงโทษนะคะ ได้แก่ปรับ พักใช้ แล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตตามลำดับนะคะ
อืม
อืม
นะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ News One นะนะคะที่ได้มีการได้รับการพิจารณาลงโทษแบบไต่ระดับ
อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ยเห็นบอกเรื่องของ News One เนี่ยนะคะรายการดังกล่าวที่คุณกุลธิดาได้บอกไปเนี่ยมติเอกฉันท์
ค่ะ
ห้าต่อศูนย์
อืม
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยค่ะห้าต่อศูนย์นี่คือให้ยึดใบอนุญาตชั่วคราวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดก็บอกว่าเตือนไว้ก่อนก็แล้วกัน
อืม แต่ของเรานี่
อย่าทำผิดอีกของเราเอาเลยค่ะ
สี่ต่อหนึ่ง
อืม
สี่ต่อหนึ่งในกรณีนี้ก็คือคุณสุพิญญาก็ยังยืนเหมือนเดิมว่า
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ควรที่จะไป ลงโทษถึงขั้นนั้นแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยค่ะมติก็ออกมาแบบนี้
อืม
ไปยื่นที่ศาลปกครองแล้วก็บอกว่าก็ให้ศาลเนี่ยยกเลิกคำสั่งซะที่จะมีการคุ้มครองชั่วคราวก็คือให้จอดำอะค่ะยืนยันว่าต้องจอดำยังไงต้องจอดำ
อืม แล้วแล้วเห็นว่าเราเนี่ยออกกลับมาออกอากาศเนี่ยช่วงประมาณวันที่ยี่สิบกับ
ยี่สิบสี่กรกฎาคม
อืมยี่สิบสี่
แต่นี่บอกเป็นความผิดที่เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งตอนนั้นเรา
เนี่ย
on air ผ่าน YouTube อยู่นะคะที่เราต้องไปดูว่าไอ
อืม
on ผ่าน YouTube เนี่ยยังอยู่ในความรับผิดชอบของกสทช.อยู่หรือเปล่าคณะกรรมการกิจการเสียงกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
อ่า
ไม่ใช่อะค่ะ ในความเข้าใจของดิฉันนะ
อ่าอยู่ในความรับผิดชอบของกสทช.หรือเปล่านะคะ
ว่าไม่ใช่
ไอ้กสทชเนี่ยไม่แน่แต่กสท
โทรทัศน์เนี่ยอันเนี้ย
ที่กิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เนี่ยค่ะที่มีมติออกมาเนี่ย
อืม
แล้วหยิบสองรายการมาอันแรกเนี่ยเป็นรายการอาจารย์ธิดาซึ่งออกอากาศวันแรกเลยยังพอทำเนานะเหมือนรายการมองไกลเลยวันแรกก็โดนเลยเนี่ยนะคะครั้งที่แล้วนะอันนี้รายการอาจารย์ธิดาวันแรกก็โดนเลยแต่ไอ้ยี่สิบสี่มิถุนาที่คือออกผ่านทาง YouTube เนี่ยค่ะแต่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เนี่ย หยิบยกนำมาเป็นประเด็นไปยื่นต่อศาลปกครองเพื่อที่จะให้ศาลเนี่ยถอนการคุ้มครองชั่วคราวเราออกไป
อืม
เออดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นการพิจารณาวันเดียวกันหรือเปล่าว่า
อืม
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมของคุณณัฐวุฒิก็ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมหรือเปล่าแต่ถ้าเป็น
อืม
ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ย ใจเย็นๆค่ะอย่าเร่งรีบที่จะจอดำกับเรามากนักนะคะสำหรับกสทช.ค่อยๆดูก่อนก็ได้ก่อนที่จะพิมพ์ใบอะไรออกมาเนี่ยนะคะ
อืม
เอามาต่อกันที่ท่าทีของประธานนปช.กับกรณีนี้กันนะคะซึ่งทางด้านของคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยค่ะก็ได้พูดผ่านรายการมองไกลนะคะออกอากาศผ่านทาง YouTube ในกรณีที่นายสมบัติลีลาภัตตะนะคะรักษาการรองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุม ของกสท.เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการพิจารณาเนื้อหาการออกอากาศรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมแล้วก็รายการเข้าใจตรงกันนะออกอากาศวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของสถานีโทรทัศน์พีซทีวีกระทั่งบอร์ดกสท.มีมติว่ามีการนำเสนอเนื้อหาขัดต่อประกาศของคสช.ฉบับที่ เก้าสิบเจ็ดทับห้าเจ็ด แล้วก็ฉบับที่ หนึ่งร้อยสามทับห้าเจ็ด และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับ เก้าสิบเจ็ดทับห้าเจ็ด ที่ว่าด้วยเรื่องการห้ามออกอากาศเนื้อหา ลักษณะการให้ข้อมูลข่าวสารที่ส่อให้เกิดความสับสนยั่วยุปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งหรือสร้างให้เกิดความแตกแยกในราชอาณาจักรซึ่งสถานีโทรทัศน์พีซทีวีได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงว่าจะดำเนินการตามประกาศคสช.ฉบับดังกล่าวกับคสช.เป็นที่เรียบร้อย ประธานนปช.บอกค่ะว่านายสมบัติเนี่ยสบายดีหรือเปล่า เพราะว่าช่องพีซทีวีออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม และก็ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยค่ะก็คือของปีนี้เนี่ยนะคะยังไม่ได้ออกอากาศเพราะยังไม่ได้รับการคุ้มครองชั่วคราว อีกทั้งกสท.ใช้อำนาจอะไรในการไปยื่นให้มีการเพิกถอนรายการช่องพีซทีวีเพราะรายการเข้าใจตรงกันนะของนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อออกอากาศผ่านทาง YouTube ดังนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาปี ห้าแปด จะออกอากาศได้อย่างไรจึงขอความเมตตาจากศาลปกครองในกรณีดังกล่าวฟังเสียงคุณจตุพรค่ะ
นายสมบัตินี่นะครับบอกว่าศาลปกครองมีคำสั่งคุ้มครองให้สถานีโทรทัศน์ช่องพีทีวี สามารถกลับมาออกอากาศได้ใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ไปเล่นงานรายการเข้าใจตรงกันนะออกอากาศวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสถานีโทรทัศน์ช่องพีทีวี สบายดีหรือเปล่าครับ ก็โทรทัศน์เนี่ยนะครับเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาเนี่ย ยังไม่เปิดโทรทัศน์ทีเพราะยังไม่รับการคุ้มครองชั่วคราว และกสทช.เนี่ยนะครับ เอาอำนาจอะไร ไปยื่นให้มีการเพิกถอน รายการ นะครับของสถานีโทรทัศน์ช่องพีชเพราะขนาดนั้น รายการที่ณัฐวุฒิจัดเขาจัดทาง YouTube เพราะเนี่ยนะครับนายสมบัติก็พูดชัดว่า ออกอากาศใหม่ได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมแต่ไปเล่นงานรายการเข้าใจตรงกันนะวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในขณะนั้นยังไม่ได้เปิดสถานีที ผมเองก็เห็นว่าเนี่ยครับประเทศไทย
อืม
อันนี้คือในส่วนของรายการคุณณัฐวุฒินะคะคุณจตุพรก็ชี้แจงชัดเจนนะคะ
อ่า
ยี่สิบสี่ มิถุนาเนี่ยออกอากาศผ่านทาง YouTube แล้วเอาอำนาจอะไรมาถอดออกผ่านทางทีวี
อืม อืม
แล้วก็เลยถามนายสมบัติเนี่ยนะคะ ไม่สบายหรือเปล่า
อืม กินยาบ้างนะคะ
<laughs> ดิฉันว่านะคะหนึ่งถ้ามั่นใจว่าระบุวันถูกเนี่ย
อืม
ก็ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรแต่ถ้าระบุวันผิดเนี่ยอาจจะด้วยความเร่งรีบรีบร้อนไม่ได้
แต่ทางรู้สึกว่าทางพีทีวีก็ได้มีการถามไปแล้วใช่ไหมคะ
เราทักท้วงไปแล้วค่ะในวันที่ส่งหนังสือมาบอกว่ารายการตอนแรกเนี่ยทั้งสองรายการเลยเป็น ยี่สิบสี่
อืม
มิถุนาเจ้าหน้าที่ก็เลยโทรไปที่ทางกสทช.บอกว่าผิดหรือเปล่าเพราะ ยี่สิบสี่
อืม
มิถุนาเนี่ยยังออกอากาศผ่านทาง YouTube อยู่เลย
อืม
ก็เลยได้ทำหนังสือซ้ำมาอีกรอบนึงก็ยังยืนยันว่าเป็น ยี่สิบสี่ มิถุนายน
โอ
อืม
นี่ก็ต้องงงกันละค่ะ
้
อ่าแล้วก็มีการสรุปเนื้อหากันมาบอกว่าประมาณนี้ค่ะที่ผิดประมาณนี้นี่คือส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ของกสทช.ที่ส่งมานะคะเพราะเราขอเหตุผลบอกว่าเนื้อหาตรงไหนที่บอกว่าเข้าข่ายยั่วยุปลุกปั่น
อ่า อืม อืม
ก็ให้ก็ไม่ได้คือทำหนังสือมาเนี่ยบอกแค่ว่าสองรายการนี้แต่ไม่บอกว่าเนื้อหาส่วนไหน
อืม
เสร็จปุ๊บก็เลยไปสรุปเอาเองโดยเจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่าประมาณนี้ค่ะอันนี้คือลงท้ายอีเมลนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะพอ
อืม
ประมาณนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็คือผู้บริหารของเราเข้าไปพบ ก็ไปเปิดรายการทั้งหมด
ค่ะ
ของคุณณัฐวุฒินะคะไปไปมามาบอกไม่ได้เป็นที่เนื้อหาเป็นที่รูปแบบ
รูปแบบรายการ
รูปแบบรายการ
คือรูปแบบเหมือนเดิม
ไม่ได้มีปัญหาที่เนื้อหา
ไม่ยอมเปลี่ยน
แต่ตอนแจ้ง
ยืน
วัน
หนังสือ
พูด
หลัง
มาบอกว่าเป็นที่เนื้อหารายการ
สักพักถ้าเห็นคุณณัฐวุฒินอนแคร่คุยเนี่ยนะคะ
นอน ไม่ต้องตกใจพยายามเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนออยู่นะคะเพราะว่าปกติก็จะยืนพูดหน้าโพเดียมเนี่ย
เออ
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ทีนี้รูปแบบมันซ้ำ
เออ
เออ
เหมือนเดิม
ต้อง
ที่จริงแค่มีนะคะสถานีเราอ่ะ
ไงคะ
มีรายการคุณเจ๋งดอกจิก
หลายรายการ
นั่ง
เออก็ก็
ไงคะ
แคร่
เปลี่ยนแนะนำคุณณัฐวุฒินะคะจะได้ไม่ต้องเรียกแบบ
เออหรืออาจจะอยู่ใต้แคร่
เ
หรือนอนเลย
อืม
ออ
ก็ได้ค่ะ
แต่
อ่านอนนอนบนแคร่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเห็นใจคุณณัฐวุฒิด้วยนะ <laughs> ข้อแนะนำของพวกเราว่าเขาจะ
เออ
เอา
ทำไหม
เออเหมือนรายการนี่ไงคืนความสุขเขายังมีเปลี่ยนแปลงรูปแบบเลยตอน
เออเดี๋ยวเบื่อเปลี่ยน
เออ
นั้นน่ะ
ฉาก
เปลี่ยนฉาก
เออกลัวเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็
กสทชก็หวังดีกลัวเบื่อเหมือนกัน
อืม
ไหนๆก็แบบเปิดช่องใหม่แล้วนี่เปลี่ยนรูปแบบซะหน่อย
อ่ะ สร้างความงุนงงกันไปนะคะขณะที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะคะก็งงเกิดคำถามขึ้นเหมือนกันว่าเอ๊ะมันอยู่ภายใต้กำกับการดูแลของกสทช.อยู่หรือไม่
อืมโดยเฉพาะกสทเนี่ยค่ะ
อ่ะ ต
โดยเฉพาะ
ลงท้าย
สท
กส
กสทเนี่ย
ด้วยโทรทัศน์
ทเนี่ย
โทรทัศน์เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะซึ่งออกทาง
เออ
YouTube มันไม่ใช่โทรทัศน์นะคะ
เอ๊ะหรือเปลี่ยนชื่อแล้วเราไม่ทราบโทรทัศน์และอินเทอร์เน็ต
อืม
สรุปไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ
นะคะ
ค่ะ
เอาชื่อยังเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมอะค่ะตามนั้นนะคะ
เอาดูอาจารย์ธิดาหน่อยไหมคะอาจารย์ธิดาว่ายังไงบ้าง
อาจารย์ธิดานี่ก็ คือต้องลำดับเหตุการณ์ก่อนเพราะว่าอันเนี้ยกรณีของคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาแต่ว่าอาจารย์ธิดาเนี่ยเป็นกรณี
อืม
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมซึ่งเป็นวันแรกของการออกอากาศผ่านทางโทรทัศน์ หลังจากที่ในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะศาลปกครองได้มีการคุ้มครองชั่วคราว พี ซี วี อยู่ก็สามารถที่จะออกอากาศได้ตามปกติ
คืออย่างนี้ค่ะดิฉันอธิบายคุณชุติมาเพิ่มเติมวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
สักประมาณสายๆนะคะสิบโมงกว่าเนี่ยช่วงช่วงที่ได้มีการนิมนต์พระมา
อ่า ค่ะ
สวดแล้วก็มา
ทำบุญ
ทำบุญสถานี
เจริญพระพุทธมนต์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยนะคะประมาณสิบโมงที่เราได้สัญญาณก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสองก็ก็คนก็ดูได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะค่ะกระทั่งกสทชเนี่ยมีเจ้าหน้าที่โทรมาถาม
เหรอ
วันที่ยี่สิบสามโทรมาบอกว่าพีทีวีออกช่องไหน
เออ
โทรมาถามเจ้าหน้าที่เราเจ้าหน้าที่เราก็เลขอะไรเราก็บอกไปพอรู้วันที่ยี่สิบสาม
เลขอะไร
ยี่สิบสี่จัดเลยค่ะอาจารย์ธิดามาเลย
โอ
ผิดเข้าข่ายยั่ว้ยุปลุกปั่น
อ่าทีนี้มาดูเจ้าตัว
ค่ะ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าถูก พูดจายั่วยุปลุกปั่นนี่นะคะก็คืออาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะคะอดีตประธานที่ปรึกษาแนวร่วมนะคะประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช และผู้ดำเนินรายการเหลียวหลังและไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยทาง พี ซี วี นี่นะคะซึ่งคุณนิชนันนี่แหละก็เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะอาจารย์ธิดาก็ได้กล่าวค่ะเกี่ยวกับกรณีที่นายสมบัติลีลาภัตตะนะคะที่เป็นรักษาการรองเลขาธิการกสทช.ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ ได้พิจารณาเนื้อหาการออกอากาศรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโดยทางบอร์ดกสทก็มีมติค่ะว่ามีเนื้อหาขัดต่อประกาศคสช.ที่ห้ามออกอากาศเนื้อหาลักษณะการให้ข้อมูลข่าวสารที่ส่อให้เกิดความสับสนยั่วยุปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งหรือสร้างความ หรือสร้างให้เกิดความแตกแยกในราชอาณาจักรนะคะว่าการที่คณะกรรมการกสทช.มีแนวคิดในการที่จะจับผิดรายการของทาง พี ซี วี เพื่อถอนใบอนุญาตในทางกลับกันสถานีอื่นก็มีการมอนิเตอร์หากพบว่าผิดก็จะเป็นแค่การตักเตือนหรือการให้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาผิดกับทาง พี ซี วี นะคะที่อาจารย์ธิดาก็มองว่าไม่มีโอกาสแม้แต่จะอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งการดำเนินการของกสทช.มีมาตรฐานการตรวจสอบที่ไม่เท่ากันฟังเสียงอาจารย์ธิดาค่ะ
เราอยากให้ท่านทำในมาตรฐานที่ดีดังที่เราได้พูดแล้วว่าไปดูมาตราสี่ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว และนอกจากนั้นก็ให้ดู ตามกฎหมายที่กสทช.พึงปฏิบัติ ดังที่ศาลปกครองได้พูดเอาไว้ นั่นหมายถึงว่าต้องผ่านขั้นตอน ในขั้นตอนแรกนั้นท่านไม่ได้ผ่านขั้นตอนนี่จึงเป็นเหตุให้ศาลปกครองนะคะได้คุ้มครองเรา ท่านต้องรักษามาตรฐาน อันนี้เอาไว้ นะเพราะการทำอะไรที่มันมันมันเป็นหลายมาตรฐานหรือไร้มาตรฐานนั้นเนี่ย สำหรับคนที่เป็นพวกเชื่อในอำนาจนิยม ก็ทำได้ แต่ถ้าคนที่เชื่อในหลักสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมก็อาจจะรับปัญหานี้ไม่ได้ มาตรฐานในการปฏิบัตินั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะมี แนวความคิดแบบไหนเลือกข้างแบบไหนสมควรจะได้รับการปฏิบัติจากกสทช.อย่างเดียวกัน
อาจารย์ธิดาได้กล่าวด้วยนะคะว่าที่ผ่านมารายการดังกล่าวไม่เคยถูกพิจารณาหรือมีการเตือนจากกสทช.มาก่อนเลยนะคะแล้วก็การจัดรายการจะมีการอ้างอิงเอกสารจากทางราชการตลอดไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรและธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งมีการรายงานตัวเลขออกมาโดยตลอด เป็นการที่นำเอาความจริงมาร้อยเรียงเพื่อให้ผู้มีอำนาจมีข้อมูลมากขึ้น ไม่มีเจตนายั่วยุหรือออกนอกกรอบจากที่มีการตกลงกันไว้แต่อย่างใดเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่ จะเป็นประเด็นกันอยู่แล้วก็ทำให้ พี ซี วี นั้นต้องหยุดออกอากาศไปเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าเหลียวหลังและไปข้างหน้ารายการของอาจารย์ธิดานี่นะคะที่ดำเนินรายการกับคุณนิชนาเนี่ยไม่เคยโดนกสทช.นั้นท้วงติงมาเลยเกี่ยวกับเนื้อหาสาระในรายการแต่พอมาเปิดในรอบสองในกรณีที่คุ้มครองชั่วคราวโดยศาลปกครองเนี่ยค่ะก็กลับกลายเป็นรายการอาจารย์ธิดานั้นติดหนึ่งในหลายรายการที่ถูกเรียกไปชี้แจงนะคะแล้วก็ยื่นต่อศาลอุทธรณ์ไปนะเอ่อยื่นอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองค่ะ
อืม คือโดยเอกลักษณ์ของรายการท่านอาจารย์ธิดาเนี่ยค่ะไม่ใช่รายการที่จะมาดูกันประเดี๋ยวประดาวดูกันไม่กี่นาทีวันนี้อยากดูพรุ่งนี้ไม่ดูแล้วแล้วก็มาดูกันใหม่ ก็จะมีความเข้าใจที่แตกต่างกันไปนะคะกับผู้ที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดคือวันที่ถูกระบุว่าเป็นวันที่มีปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งณขณะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนังสือพิมพ์นักคอลัมนิสต์ก็รู้แล้วแต่มีการวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจไทยกันมากเลยทีเดียวแล้วก็เป็นห่วงเวลาเนี่ยนะที่มีมาตรการบางเรื่องบางประการจากต่างประเทศต่อเศรษฐกิจไทยด้วยท่านอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ต่อเนื่องกันมาหลายเทปแล้วนะคะเป็นซีรีส์แล้วก็ร้อยเรียงกันมามีตัวเลขในเชิงสถิติมีข่าวที่เอามาประกอบในการดำเนินรายการทั้งหมด แต่ไม่แน่ใจว่าผู้มอนิเตอร์เนี่ยได้ดูย้อนหลังไปในเทปก่อนหน้าด้วยหรือไม่ เช่น คือดิฉันเนี่ยในการถอดเทปไปแจ้งมาจากทางทางกสทสทชเนี่ยนะมีส่วนที่ดิฉันสรุปปิดท้ายรายการด้วย ดิฉันใช้คำภาษาคุยอ่ะภาษาพูดกันว่าต่างชาติเขาไม่คุยด้วย
อืม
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 ซึ่งการชี้แจงก็อ้างอิงเอกสารจาก อี ยู ที่เขาก็ได้ออกมาเป็นข่าวชัดเจนนะคะว่าเขาจะจำกัดหรือว่ายุติการเจรจาอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการค้าหรือข้อตกลงทางเศรษฐกิจเนี่ยกับประเทศไทยในห่วงเวลานี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนรัฐมนตรี มันก็
ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่ได้ช่วยอะไรคือเขาเขาก็ไม่คุยด้วยอยู่ดีเพราะเงื่อนไขในการที่เขาไม่เจรจา
อ่า
คือรัฐบาลนี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งตามปกติ
อ่านี่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงมีคำพูดที่บอกว่าแม้จะเปลี่ยนเขาก็ไม่คุยด้วยแต่ถูกมองว่าเป็นคำพูดที่ยั่วยุปลุกปั่น
ใช่ หนึ่งในนั้นนะคะ
นี่ฉันงงมากเลยนะคะ
เจรจากับคุยนะคะ เท่านั้นเอง
คุณคุณกุลธิดา เดี๋ยวไม่มีใครคุยกับคุณกุลธิดา แล้วใครจะลุกขึ้นมา
โอ้มันสร้างความกระด้างกระเดื่องในราชอาณาจักรไงคะ
ยั่วยุปลุกปั่น
มันทำให้คนออกมาอาจจะก่อม็อบกันเลยทีเดียว
หรือ หรือมองว่านี่ส่อให้ประชาชนสับสน
เออ
ระหว่างคุยกับเจรจาอะไรอย่างเงี้ยหรือยังไง
เออซึ่งมีข่าวอ้างอิงนะที่ฉันก็ไม่ไม่เข้าใจในมาตรฐานอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไป
หรืออาจจะ
อ่านอกเหนือจากเรื่องเนื้อหาที่เราสงสัยนะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ดิฉันสงสัยต่อก็คือในเมื่อขั้นตอนการพิจารณาของกสทช.เนี่ยค่ะมีระบุไว้อยู่ว่า
อืม
หนึ่งถ้ามองว่าทำผิดสองเรียกให้เข้ามาชี้แจงไอ้คำว่าเรียกเข้ามาชี้แจงเนี่ยทำไมถึงไม่เอาผู้ถูกกล่าวหาเข้ามาชี้แจง
อืม
ทำไมไม่ให้อาจารย์ธิดาหรือคุณณัฐวุฒิเข้ามาชี้แจงแต่กสทช.เลือกที่จะเรียกผู้บริหารของช่องไป
ซึ่งผู้บริหารไม่ใช่คนพูด
ก็นั่นไงคะทีนี้เนี่ยแล้วคำว่าชี้แจงคืออะไร
ค่ะ
ชี้แจงคือการพูดให้กระจ่างและเข้าใจว่าเจตนาในการพูดเนี่ยคืออะไรและอย่างน้อยๆพวกคุณก็จะได้เอาไปกลั่นกรองแล้วก็วิเคราะห์กันต่อนะคะว่ามันเป็นอย่างที่กล่าวหาหรือเปล่า
อืม
ก่อนที่จะนำสู่กระบวนการในการลงมติว่าจะยื่นไปที่ศาลปกครองเพื่อที่จะให้ศาลเนี่ยค่ะยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวหรือไม่
อืม อืม
แต่นี่กระบวนการไม่ใช่อะค่ะไม่ว่าจะทำกี่ครั้งกระบวนการก็ก้าวกระโดดหมดสำหรับ พีซ ที วี
อืม
ใช่ค่ะแล้วดิฉันก็คือเห็นเห็นข่าวออกมาในช่วงเวลาใกล้ๆกันนะคะข่าวว่ากสทเนี่ยยื่นเนื้อหาด้วยรายละเอียดแบบนี้ที่จะให้ยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวพีซทีวีแต่ในขณะเดียวกันกับอีกหนึ่งช่องก็มีการระบุว่ามีการกระทำความผิดที่จะตักเตือน
ผิดจริง อ่ะ
แล้วก็จะใช้ขั้นตอนตามวิธีการปกครองวิธีทางปกครองนะคะจึงจะไปสู่การพักใบอนุญาต
อ่ะ
คือมีระดับขั้นบันไดอ่ะ
ก็คือใช้ใช้ตามระเบียบของกสทช.
แล้ว ที่กับเรานี่ก้าวกระโดด
เออ
แล้วก้าวกระโดดไปแล้วจนมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวออกมาแล้วนะคะเพื่อที่จะเป็นการชี้ว่าคุณก้าวกระโดดนะ
ก็ยัง
อ่า
แต่ก็ยังจะ
ทำอีก
ทำอีกค่ะก้าวกระโดดซ้ำ
ยังยังไม่ได้บอกว่าคุณก้าวกระโดดหรือไม่แต่ว่ากรณีที่ศาลปกครองได้มีการออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเพราะระงับยับยั้งความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าหนึ่งต่อชีวิตพนักงานสองรายได้ที่ทางสถานีเนี่ยได้รับเนี่ยมันหายไปนี่คือนี่คือเหตุผลที่ศาลคุ้มครองชั่วคราวแต่ว่าในเรื่องของการพิจารณาว่าคำสั่งของคุณเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่ายังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาลทีนี้เนี่ยกสทช.เขาก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีความผิดอีกแล้วไม่ควรที่จะคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวคุณก็ต้องหาเหตุให้ได้ก่อนว่าไอ้ที่บอกว่าพวกเราไม่ควรได้รับคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยด้วยเหตุอะไรและการกล่าวหาก็ควรที่จะให้โอกาสเราได้มีการอธิบายบ้างนี่ไม่ให้อธิบายเลยอะค่ะเรียกผู้บริหารเข้าไปก็พูดพูดพูด
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช้อีกภาษาหนึ่งนะคะบนบนบนดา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 เสร็จปุ๊บก็
อืม
แค่นั้นอ่ะก็มีมติออกมาแล้วก็ไปที่ศาลปกครอง ซึ่งก็ไม่เข้าใจนะคะว่าหลักการทำงานของของกสทชเนี่ยคืออะไร
อืม
และถ้าสมมุติมันไม่ได้อยู่ในหลักการแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้กสทชทำผิดหลักและระเบียบตัวเองมากขนาดนี้
อืมเนี่ยนะคะแล้วก็ที่น่ากังวลหนึ่งอย่างก็คือการใช้วิจารณญาณของผู้มอนิเตอร์ค่ะในการที่จะชี้ว่าอะไรคือการยั่วยุปลุกปั่นผิดคำสั่งคสช.หรือไม่ซึ่งบางที เข้าใจไม่ตรงกันนะ นะคะซึ่งบางทีคนดูก็ไม่ได้เข้าใจแบบท่านนะคะแล้วก็จะได้เห็นมาแล้วจากกรณีก่อนหน้านี้อย่างการถอดเทปรายการของคุณจตุพรปรากฏว่า คุณเข้าใจผิด
ต้องเข้าใจในเนื้อหาของรายการก่อนนะคะ ถึงจะมาพิจารณาได้อะ
เออ เอาแค่ว่าใครพูดประโยคไหนเนี่ย
ยังผิดเลยอะ
ยังเข้าใจผิดอันนี้ดิฉันว่าหนัก หนักนะคะคือฟังไม่ออกเพราะเขากำลังหยิบยก
ไอ้ที่ส่งมาให้อะ
สิ่งที่คนอื่นพูดมาอ่านให้ฟัง
ส่งมาให้แล้วคุณคุณนิชนันว่าเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ
อืม
คือเจ้าหน้าที่คนนั้นส่งมาให้นะคะ
เนี่ยค่ะ
ยังไม่ได้คือยังไม่ได้สรุปข้อมูลเลยอ่ะ
ไม่ชัดเจน
คือยังไม่ได้มีความชัดเจนเลยว่าไอ้ที่ผิดเนี่ยคือผิดตรงนี้คือมาให้ข้อมูลมามาให้เหตุผลทีหลังว่าไอ้ข้อมูลตรงไหนหรือว่าเนื้อหาตรงไหนที่ผิดส่งมาตามหลังนะ
ประมาณ
อืม
อืมอ่ะ
แล้วพอเรียกไปชี้แจง พอมาเปิดบอกว่าไม่ใช่เนื้อหาแล้ว
ไม่ฟังอีก
อ่ะเป็นรูปแบบ
เป็นรูปแบบ
อันนี้รายการคุณณัฐวุฒิ
อืม อืม อ่ะ
ตามนั้นนะคะ
ค่ะรอดูแล้วกันนะคะก็จะได้เห็นมาตรฐานในการทำงานนี่แหละค่ะก็จะฟ้องตัวเองกันออกมาแล้วก็ให้สังคมตัดสินเอาก็ได้อีกหนึ่งเรื่องค่ะ วอห้า โฟร์ซีซั่นนะคะก่อนหน้านี้กรณีที่เกี่ยวข้องก็มีหลายคนที่ยกฟ้องกันไปนะคะอ้างว่าโดยสุจริตนะคะอันนี้ล่าสุดนะคะศาลอาญาได้มีการเลื่อนการอ่านคำพิพากษานะคะในคดีที่อดีตนายกรัฐมนตรีฟ้องสามพิธีกร สายล่อฟ้าหมิ่นประมาทกรณีวห้า โฟร์ซีซั่นค่ะ โดยศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียื่นฟ้องนายชวนนท์อินทรโกมารสุตนายเทพไทยเสนเสนพงษ์และนายสิริโชคโสภานะคะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาและดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งปฏิบัติงานตามหน้าที่กรณีร่วมกันจัดรายการสายล่อฟ้าออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมบลูสกาย เมื่อวันที่ สิบ แล้วก็ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเนื้อหาทำนองใส่ความนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นว่าโดดภารกิจการประชุมของรัฐสภาทำภารกิจวห้าที่โรงแรมโฟร์ซีซั่น เมื่อถึงเวลานัดค่ะมีเพียงนายชวนนท์และนายเทพไทยมาศาลและทนายความได้แถลงต่อศาลขอเลื่อนนัดพิพากษาคดีนี้ออกไปก่อน เนื่องจากนายสิริโชคเดินทางไปต่างประเทศ ศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้เลื่อนโดยนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนอกจากนี้ค่ะคดีนี้นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นโจทก์ร่วมยื่นฟ้องนายชวนนท์ฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณากรณีวห้า โฟร์ซีซั่นอีกหนึ่งคดี ซึ่งศาลได้พิพากษายกฟ้องนะคะไปเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา คือ ในกรณีเดียวกันนี้เลยค่ะ ก็คือได้มีการฟ้องคุณชวนนท์นะคะ คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยฟ้องนายชวนนท์หมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณากรณีนี้แหละ วอห้าโฟร์ซีซั่นซึ่งในคดีเนี้ย สิบหก มีนาที่ผ่านมาศาลยกฟ้องไปแล้ว อันนี้เนี่ยอีกคดีหนึ่งนะคะสามคนร่วมกันเป็นพิธีกรนะคะ เป็นกรณีเนี่ยวอห้าโฟร์ซีซั่นเหมือนกัน
อืม
ก็ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนกับก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบหก มีนาหรือเปล่าเหมือนกัน
ที่ยกฟ้อง
มี มีจำเลยคนหนึ่ง ถูกไปต่างประเทศก็เลยศาลก็เลยอ่านไม่ได้นะคะนี่จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ
อืม ขอ อืม
จะไม่ไม่ไม่ต้องถึงลงถึงศาลกันเลย
ทนาย ค่ะ
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าอย่ามาวิจารณ์ดิฉันเพราะดิฉันเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชน
อืม
ฉันไม่ชอบอย่ามาวิจารณ์
อืม ก็ต้องทำได้ทุกฝ่ายทุกนายก
<laughs> ไม่นี่ฉันหมายถึงถ้าไม่ได้ขึ้นศาลพักกันก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญกันบ้างนะคะ